วัดปทุมวนารามราชวรวิหารสนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในการช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหารเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวัตถุดิบในการประกอบอาหารในโครงการกล่องอาหารปันสุข ซึ่งเป็นโครงการที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร มูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์จัดทำขึ้น เพื่อสนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ที่ให้วัดที่มีศักยภาพร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน ในการช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่มีความรุนแรงมากขึ้นอีกระลอกในประเทศไทย เพื่อประโยชน์เกื้อกูลด้านสาธารณสงเคราะห์ อันเป็นหนึ่งในบทบาทสำคัญของคณะสงฆ์ โดยในวันนี้ได้จัดทำกล่องอาหารปันสุขจำนวน 440 ชุด พร้อมด้วยกล่องขนมปันสุขจำนวน 100 ชุด และถุงยางชีพนำไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่อาสาที่ปฏิบัติงานหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอนเขตปทุมวัน ชุมชนหน้าวัดบุญรอดธรรมารามเขตพระโขนง ประชาชนในชุมชนเขตพระโขนง ชุมชนแฟลตการรถไฟเขตปทุมวัน และบุคลากรทางการแพทย์ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย